สวัสดีครับ ผมพรชัยบ้านบึงนะครับ ผู้ผลิตโต๊ะ วางอุปกรณ์เครื่องเสียงหรือโต๊ะวางมิกที่เพื่อนๆรู้จักกันนะฮะที่เป็นโต๊ะสแตนเลสสแตนเลสก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆนะฮะที่ผลิตจากโต๊ะสแตนเลสแล้วก็ ขาปรับระดับได้นะฮะวันนี้ก็ วันนี้ผมเองจะมาแนะนำตัว รุ่น เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ เป็นรุ่นแรกที่เราผลิตรุ่นขาปรับระดับได้ นะฮะเวอร์ชันที่สองก็คือปรับปรุงจากรุ่นที่มีปัญหารุ่นที่แล้วก็ปรับปรุงมาให้ดีที่สุดนะครับ วันฉะนั้นวันนี้ จะมา แนะนำให้ทุกๆท่านได้รู้จัก อุปกรณ์ชิ้นนี้มากขึ้นนะฮะ หลังจากที่ท่านสั่งโต๊ะวางมิกไปแล้วเนี่ยเรา เราเองอุปกรณ์ที่มีไปให้ก็จะมีตัวนี้เลยนะฮะที่เป็นกระเป๋าใส่ขาซึ่งเราจะแถมให้ทุกตัว นะครับซึ่งเราก็แถมมานานถือว่าเป็นเจ้าแรกๆที่แถมกระเป๋ากระเป๋าใส่ขา นะครับ พอท่านได้ก็พอท่านได้สินค้าแล้วท่านเปิดออกมานะครับ ปึ๊บรูดออกมาก็จะได้ขาตัวนี้นะครับ นี่นะครับอ่าทีนี้เรามาดูใกล้ๆนะครับ จุดแรกเลย เราจะมีน็อตไปให้ทั้งหมดสี่ตัว นะฮะอันนี้ถอดเก็บก่อนนะครับ ที่มีไปเนี่ยคือเราให้แถมเราเราเราติดไปให้ท่านต้องถอดเก็บก่อน ถ้าถ้าท่านไม่ได้เอต้องถอดออกมาก่อน ก็ถอดออกมา ก็ถอดแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ครับกันหายตัวนี้ก็จะมีไว้สำหรับยึดหน้าไม้ให้ติดกับโต๊ะนะครับ อ่าเสียเวลานิดนึงนะครับในการหมุนน็อตออก ตัวนี้จะมีน็อตตัวเมียฝังไว้ข้างในไว้สำหรับท่านที่ไว้ยึดไม้นะครับ อ่ะ เรามาดูโดยส่วนประกอบโดยโดยโดยรวมทั่วๆไปนะครับเอ่อตัวด้านขาปรับระดับได้นะฮะ ตัวนี้เมื่อก่อนเราจะใช้หัวน็อตสแตนเลสเชื่อมเอาแต่ตอนนี้เราใช้ rivet nut ในการอัดเข้าไปแล้วก็เชื่อมติดนะฮะเพราะว่าข้อดีของการใช้ rivet nut ก็คือว่า เกลียวเกลียวที่เราหมุนเข้าหมุนออกจะมีความคล่องตัวนะฮะในการปรับระดับได้ตัวนี้จะปรับระดับได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้ามิลหรือประมาณหนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ นะฮะรูปแบบรูปแบบโดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็จะมีความ เกลียวก็จะหมุนคล่องขึ้นนะฮะเกลียวตัวนี้มีความโตประมาณแปดมิล แปดมิลรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ ในส่วนน็อตที่เราใช้ก็จะเป็นน็อตที่มีขนาดที่พอดีจะไม่ยาวเกินไป นะฮะก็เป็นหัวน็อตตัวเมียใช้ใช้ล็อกเรา นะครับ เอ่อแรกๆหลายท่านที่ซื้อไปแล้วก็มีปัญหาว่าเวลาไปใกล้ตั้งใกล้ตู้ซับจะมีเสียงกระพือนะฮะ เรากระพือก็เกิดจากเมื่อก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการกางออกนะครับ ปึ๊บ สักครู่นะครับ ต้องหมุนเกลียวตรงนี้กลับเข้าไปก่อน ก็ ยุ่งยากนิดนึงนะครับพอดีไม่มีผู้ช่วย หมุนเกลียวตัวนี้กลับเข้าไปก่อนเมื่อสักครู่เราโชว์ปรับระดับได้ นะฮะ ปึ๊บ นะฮะอันนี้ก็ พอเรากางออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะอ้าวมาดูใกล้ๆเมื่อก่อนตัวขั้นกลางตัวเนี้ยเราจะใช้หัวน็อต นะฮะใช้หัวน็อตเบอร์เบอร์สิบหรือน็อต เอ็ม หก ขั้นกลางมันเวลาเราไปตั้งใกล้ๆตู้ซับจะมีเสียงสั่นกระพือแก๊ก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 เราก็เลยแก้ไข เรากึ่งบูทมาโดยเฉพาะนะฮะดู ตัวนี้เป็นงานเฉพาะก็คือมาใส่ขั้นกลางอันนี้จะลดเสียงกระพือจาก จาก น็อตที่เมื่อก่อนเราใช้น็อตขั้นกลางตัวนี้จะลดเสียงกระพือไปได้ นะครับอ่ะทีนี้หมดจากเรื่องขาโต๊ะแล้วมาดูตัวด้าน หน้า top ที่เป็นไม้นะครับ ตัวไม้ เรามาดูด้านล่างก่อนนะครับ ด้านล่าง ตัวนี้เราใช้ไม้ยี่สิบมิลเกรด เอ อยู่แล้วด้านล่างเราจะมีมุม มุมที่จะรองรับน้ำหนักแล้วก็กันกระแทกให้ เพื่อนๆนะฮะตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกปั๊มบุ๋มลงไปเพื่อที่จะให้ ขาโต๊ะนี้เข้าไปได้ง่ายหน่อยนะครับแล้วก็ทำการยึดน็อตทั้งสี่ตัว จะหนึ่งตัวถ้าเป็นตัวใหญ่จะมีจุดยึดทั้งหมดอยู่หกจุด นะครับสาม สี่ ห้า แล้วก็หกนี่นะฮะตัวนี้ก็จะลดแรง กระแทกระหว่าง